สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube เลยนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมนะครับ ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ full mag นะครับ เงาแสบตาดีจริงเลยนะฮะ ผมกับท่านเจ้าของปืนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ก็อายุห่างกันห่างเดือนนะฮะ ก็ถือว่าคบหากันมานะฮะ กินเที่ยวด้วยกันนะครับ การทำงานก็ ใกล้เคียงกันนะฮะ แต่ว่าท่านนั้นทำงานก่อนผมอยู่ หลักปีนะฮะ ผมก็มาทำงานทีหลังท่านสักแป๊บหนึ่งนะฮะ สมัยนั้นนะครับ อาวุธปืนสวัสดิการที่ สั่งจองกันนะครับ บางทีต้องใช้เวลาข้ามปีนะครับ กว่าจะได้ปืนแต่ละกระบอกนะครับ บางทีสั่งแล้วนะครับชำระเงินไปแล้วนะครับ ถูก คืนเงินก็มีถมเถไปนะครับอาวุธปืนสวัสดิการในสมัยก่อนนั้นไม่ได้หากันง่ายๆนะฮะ ยากมากนะครับสำหรับปืนสวัสดิการในอดีตนะครับ ท่านเจ้าของปืนนั่นก็ได้สั่งปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นของโครงการกระทรวงหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นสวัสดิการอาวุธปืนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ก็สั่งก่อนผมนะฮะ ซึ่งผมเองก็ได้เห็นปืนกระบอกนี้แล้วนะครับ ก็เกิดความชอบขึ้นมาอย่างทันทีทันใดนะครับ เราเคยเห็นแต่ปืน CZ ที่เป็นรุ่น 75B ทั่วๆไปนะครับ แต่วันนั้นได้เห็นปืน cz75b ซึ่งทำด้วยสแตนเลสปัดเงาทั้งกระบอก ดังเช่นกระบอกนี้นะครับ เกิดความชอบขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ ผมเองจึงได้ทำการสั่งจองบ้างนะครับ แต่ผมก็สั่งจองคนละโครงการกับท่านนะครับ ผมเองก็ได้ปืน cz75 compact มานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีนะฮะโครงการของผมไม่มีนะครับ ก็เลยสั่งรุ่น 75 compact นะฮะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะฮะอยู่ในคลิปของผมนะครับ เอาละ ในเมื่อผมตกลงปรงใจที่จะมาทาง CZ แล้วนะครับ ก็รักแล้วก็รักเลยนะฮะมี cz75 compact แล้วนะครับ ยังไม่พอใจนะฮะ เมื่อรุ่น 75B Omega เปิดตัวขึ้นมานะครับ ผมก็ยังได้ไปซื้อ รุ่น 75B Omega มาอีกกระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ท่านเจ้าของปืนท่านก็บอกว่า เดี๋ยวมาหานะฮะเข้ามาหาที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้นำปืนกระบอกนี้นะครับ ของท่านนะครับ เข้ามา ให้ผมรีวิวนะครับ เพื่อให้เป็น ข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับท่านที่ กำลังจะซื้อปืน CZ 75B สักกระบอกหนึ่งนะครับ ว่า จะเอาแบบเป็นเหล็กรมดำหรือจะแบบสแตนเลสนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอารุ่นสแตนเลสนะครับ มันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็มาดูข้อมูลคร่าวๆของผมนะครับ เดิมทีแล้วนะครับ CZ เป็นปืนที่มาจากประเทศ เชโกสโลวักนะครับ ในสมัยที่ยังไม่แยกประเทศกันนะฮะ แล้วก็เมื่อแยกประเทศเป็นประเทศเช็กรีพับลิกนะครับ ส่วนสโลวักก็แยกออกไปเป็นหนึ่งประเทศนะครับ ก็ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำปืนที่ตัวเองถนัดนะครับ ฝั่งของประเทศเช็กนะครับ ถนัดในปืนตระกูล 75 แบบนี้นะครับ ก็ผลิตปืน CZ75B รุ่นคลาสสิกออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 75B นะฮะ 75 85 นะครับโอ้หลายรุ่นนะครับ ซึ่ง CZ เองก็ นิยมแล้วก็ถนัดที่จะทำปืนด้วยเหล็กทั้งกระบอกมาตั้งแต่อดีตนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ CZ นิยมทำปืนด้วยเหล็กทั้งกระบอกนะครับ ก็เพราะว่า ฝากฝั่งของยุโรปนะครับ ไม่นิยมปืนเป็นแบบลูกโม่นะครับ นิยมปืนเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ นิยมทำปืนด้วยเหล็กทั้งกระบอก ไม่ก็ครึ่งเหล็กครึ่งอลลอยนะครับ นั่นคือความนิยมของเขานะครับ และเมื่อวันหนึ่งนะครับ CZ นั้น รู้สึกว่าตัวเองนั้น ย่ำอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ เอาละวันหนึ่งจะต้องไปเปิดตัวอยู่ในเวทีใหญ่นะครับ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อเมริกานั้นก็มีข้อกฎหมายข้อหนึ่งนะครับ ว่าถ้าปืนยี่ห้อใดนะครับ ที่จะเข้ามาทำการขายในประเทศของตนนะครับ ปืนยี่ห้อนั้นนะครับ จะต้อง เข้ามาก่อตั้งโรงงานในประเทศสหรัฐนะครับ อเมริกานั้นมองว่าเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือ1นะครับ ในเรื่องมูลค่าค่าตัวนะครับ ของปืนกระบอกนั้นๆนะครับ ถ้าหากจะนำเข้าทั้งกระบอกนี่ก็แพงเหลือเกินนะฮะ ถ้าหากผลิตในบ้านตัวเองซะก็คงจะถูกขึ้นนะครับ แล้วก็ประการที่2นะครับ เกิดการจ้างงานอย่างมหาศาลนะครับ เกิดการจ่ายภาษีให้แก่รัฐนะครับ การจ้างงานให้กับพลเมืองสหรัฐนะครับทำปืนออกมานะครับ นั่นคือข้อได้เปรียบของสหรัฐนะครับ แต่ CZ เองก็มองว่า ถ้าตัวเองจะทำปืน ในรูปแบบของตนเองซึ่งยึดติดกับปืนเหล็กรมดำเดิมๆไปแล้วเนี่ย ก็เกรงว่า จะก้าวไม่ทันโลกอาวุธปืนในสหรัฐอเมริกานะครับ เอาละ CZ จับตลาดอยู่พักใหญ่ๆนะครับ ก็เล็งเห็นแล้วครับว่าคนอเมริกันเนี่ย ชอบปืนที่ผลิตด้วยสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ CZ ก็กระโจนเข้าวงการปืนที่ผลิตด้วยสแตนเลสทันทีนะครับ ปืน CZ ที่ผลิตด้วยสแตนเลสนะครับ ผมก็จะ กล่าว คร่าวๆนะครับว่า มี 3 เวอร์ชันหลักๆนะครับ CZ ที่เป็นตระกูลสแตนเลสนะครับ จะไม่มีระบบไกโอเมก้านะครับ จะเป็นระบบไก pattern ดั้งเดิมนะครับ CZ รุ่น 75B สแตนเลสผลิตออกมา 3 เวอร์ชันหลักๆนะครับ เวอร์ชันที่1นะครับก็คือเป็นสแตนเลสยิงทรายทั้งกระบอกนะครับ จะขุ่นๆมัวๆนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านที่เดินตามวังบูรพานะครับ ก็มักจะเห็นนะครับ ว่าปืนลักษณะจะไม่เงาอย่างนี้นะฮะ จะไม่เงาปิ๊งๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เงาเห็นหน้าตัวเองเลยนะฮะ นั่นคือเวอร์ชันที่1นะครับ เวอร์ชันที่2นะครับก็คือเวอร์ชันสแตนเลสปัดเงาดังเช่นกระบอกนี้นะครับ เงาทั้งกระบอกเลยนะฮะ เงาทั้งกระบอกเลยนะครับ ก็สวยดีนะฮะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่3นะครับเป็นรุ่น New Edition นะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นใหม่ของ CZ ตระกูล 75B สแตนเลสนะครับ ก็จะเป็น สันด้านข้างเงานะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ในไซส์มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีด้ามไม้ซึ่งตีตาโลโก้ CZ ไปด้วยนะครับ นั่นคือเวอร์ชันที่3นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วเจ้า CZ กระบอกเนี่ยนะฮะเวอร์ชันที่2เนี่ยนะครับ เป็นสแตนเลสปัดเงาทั้งกระบอกนี้ มีอะไรแตกต่างจาก cz75b หรือไม่นะครับ หรือว่ามีอะไรที่มันโก้หรูกว่า cz75b รุ่นใหม่ๆหรือไม่นะครับ ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ CZ เป็นปืนที่ ค่อนข้างที่จะทำงานได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็แม่นยำนะครับ เรื่องความทนทานนั้นหายห่วงนะครับ cz75b เป็นปืนที่ ผลิตด้วยสแตนเลสทั้งกระบอกตามที่บอกนะครับ ระบุว่าขนาดกระสุน 9 มม ลูเกอร์นะครับ หรือว่า 9 มม พาราเบลัม นั่นคืออันเดียวกันนะครับ CZ75 ก็คือผลิต 1975 นะครับ แล้วก็ B คือบล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของปืน CZ นะครับ อยู่ในลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เป็นฟันเฟืองนะครับ ระบุไว้ด้านซ้ายนะครับ ด้วยความภาคภูมิใจนะครับว่าเป็น Made in Czech Republic นะครับ เพราะว่า ได้แยกออกจากสโลวักแล้วนะครับ ตัวปืนมาใน pattern ปืนต่อสู้พกพาซองนอก ดังเช่นตำรวจทหารผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับ เอาละลำกล้อง 4.6 นิ้วนะครับ ไกเป็นแบบ double single นะครับ สามารถเหนี่ยวไกได้ในระบบ double อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า จะเหนี่ยวไกแบบระบบซิงเกิลอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับ safe นะครับรุ่นนี้ให้มาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ เอาใจคนถนัดซ้ายดีนักแลนะครับ ใครที่บอกว่าถนัดซ้ายใช้ปืน CZ ไม่ดีนะฮะก็มี safe ให้นะครับ ระบบไกของ CZ นั้นต้องยอมรับว่าเฉียบคมนะครับ ปุ่มค้างสไลด์ให้มาข้างเดียวนะครับ สามารถปลดสไลด์ได้อย่างคล่องตัวนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะฮะ ส่วนศูนย์เล็งนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ดำที่แต้มสารเรืองแสงไว้นะครับ สารนี้จะต้องได้รับแสงก่อนนะครับ ถึงจะเรืองแสงนะฮะไม่ใช่ทริเทียม นะฮะดังเช่นกระบอกนี้นะฮะกระบอกนี้เป็นทริเทียมนะครับซึ่งผมเองก็ได้เป็นเปลี่ยนมานะฮะ แนวลำกล้องนะครับเซาะ ลายกันแสงสะท้อนนะครับ เป็นลักษณะ เส้นตรงอย่างนี้นะครับ แนวการเล็งนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรที่มันมากระทบกระเทือนสายตานะครับ ไม่ว่าปืนจะ สว่างเงาไปด้วย การรับแสงนะฮะของสแตนเลสปัดเงานะครับ ศูนย์หน้าและก็ศูนย์หลังเป็นศูนย์แบบต่อสู้นะครับ เป็นศูนย์ตายนะครับ ปรับ ซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะครับ ปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ แต่ว่า CZ ปืนที่แม่นยำจริงๆนะครับ แล้วก็มีการตั้งศูนย์มาจากโรงงานแล้วนะครับ เรื่องการยิงในระยะ 10 เมตร 12 เมตรนี่ หายห่วงเลยนะครับสำหรับท่านที่คุ้นเคยกับปืน CZ นะครับ ระบบปฏิบัติการ CZ นั้นก็เป็นระบบที่ไว้ใจได้อย่าง 100% นะครับ เป็นระบบที่ดีมากนะครับ ดีจนบริษัทปืนหลายบริษัทนะครับ ได้ซื้อสิทธิบัตรนะฮะหรือว่าลอกแบบไปทำนะฮะมีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทานโฟกิโอนะครับ เป็นบลูนะครับแห่งอิสราเอลนะครับ เป็น Desert Eagle นะครับ หลายยี่ห้อนะครับที่เอาแบบแปลนของ CZ ไปผลิตในนามของตัวเองนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ แมกกาซีนบรรจุได้ถึง 16 นัดนะครับ นะฮะ ลูกดกขนาดนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ระบบการทำงานการปฏิบัติการไว้ใจได้อย่าง 100% นะครับ ตัวปืนนั้นมองยังไงก็สวยงามนะครับ นะฮะ สามารถเอาแมกกาซีนรุ่นใหม่ๆมาใส่ได้นะครับ อย่างเช่นของผมอันนี้นะฮะ นี่นะฮะก็ใส่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกับรุ่น CZ ในรุ่นปัจจุบันนี้นะฮะก็คือนี่นะฮะ ตัวดันแมกกาซีนในส่วนของตรงนี้นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเมื่อปลดแมกกาซีนแล้วนะครับเขาเจตนาให้แมกกาซีนมันเด้งออกมาแค่นี้นะฮะ แล้วก็จะมีความฝืดนะครับ เพราะว่าต้องการให้แมกกาซีนนั้นคาไว้ที่ตัวปืนนะครับ ป้องกันการตกหายนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าไม่เป็นจุดอ่อนแต่ประการใดนะครับ ซึ่งก็ต่างจากรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะฮะ เขาก็เพียงแค่เปลี่ยน เหล็กดัน แมกกาซีนตรงนี้นะฮะเป็นแบบตรงนะก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ คล้ายคลึงกันนะครับอันนึงต้องการให้ปลดเร็วนะฮะบรรจุเร็วนะฮะอีกอันนึงต้องการให้ปลดช้านะฮะแล้วก็ต้องการให้มันฝืดอยู่ครึ่งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้แมกกาซีนนั้นตกนะฮะตามแบบฉบับปืนยุโรปนะฮะ แล้วก็เจ้า CZ กระบอกนี้นะครับมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือท่านเจ้าของนะครับท่านเองก็ได้นำไปเจาะ guide rod ด้านหน้านะครับนี่นะฮะ ทำให้ปืนมีความแน่นขึ้นนะฮะ นี่นะฮะเมื่อยิงกระสุนหมดแล้วนะครับ ก็จะทำให้ปืนนั้น โชว์สไลด์อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แกน guide rod ก็จะโผล่ยาวอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆทันโฟกิโอนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะท่านใดที่อยากจะทำแบบนี้นะครับก็ไม่ห่วงนะฮะ ก็สามารถนำไอเดียนี้ไปทำได้นะครับ ซึ่งก็ต่างจาก CZ รุ่นทั่วๆไปนะฮะอย่างนี้นะฮะรุ่น 75B ทั่วๆไปนะฮะ ท่านก็ดูนะฮะ นี่นะฮะ ต่างกันนะฮะ แล้วก็ปุ่มปลดแมกกาซีนรุ่นนี้นะครับ CZ ให้มาเป็นแบบลักษณะรุ่นใหม่นะครับก็คือสามารถกลับซ้ายขวาได้นะครับนี่นะฮะ ท่านในสังเกตเลยนะครับว่าถ้าเกิดปุ่มแมกกาซีนเป็นลักษณะวงรีๆอย่างเงี้ยนะครับ จะสามารถสลับซ้ายขวาได้ทันทีนะครับ ซึ่งต่างกับเวอร์ชันรุ่นเก่าๆที่เป็นตุ่มกลมๆนะครับ นี่นะครับ ปืนกระบอกนี้ถูกแต่งมา2อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือเปลี่ยนด้ามนะฮะจากด้ามเดิมเป็นด้ามยางนะฮะด้ามยาง ประกบไปเฉยนะฮะก็เปลี่ยนเป็นด้ามยางร่องนิ้วนะครับแล้วก็ใส่ guide rod ยาวมานะครับก็ทำให้ปืนนั้นดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับทีนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆอยากจะดูข้างในนะครับว่าข้างในสแตนเลสมันเป็นแบบไหนกันแน่นะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าข้างในเป็นสแตนเลสแบบไหนนะฮะการเก็บงานของ CZ รุ่นนี้ดีไหมปราณีตหรือไม่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนโครงปืนนั้นก่อนนะครับ โครงปืนนั้นถูกระบุว่าเป็นสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ เอาละครับสแตนเลสของเขานะครับก็ เรื่องความทนทานนะฮะต่อสนิมนะผมเชื่อว่า CZ นั้นไม่ยอมละเลยเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ ชุดลั่นไกยังเป็นระบบเดิมนะฮะ ยังไม่ใช่ระบบโอเมก้านะครับบางคนบอกว่าซับซ้อน บางคนบอกว่าแต่งยากนะครับแต่ผมมองว่าระบบนี้แหละฮะระบบมันดีมาตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะหนึ่งทนทานนะครับ เรื่องจะหักบุบสลายนั้นตัดไปได้เลยนะครับ โครงปืนด้านในนะครับรอยเครื่องมือนะครับถือว่ามีน้อยมากๆนะครับ ด้านในไม่ปัดเงานะฮะด้านในก็เป็นสเลดด้านๆนะครับสังเกตดูนะฮะ ถ้าเกิดปัดเงาด้านในด้วยก็คงจะทำให้มูลค่าสูงขึ้นนะครับ นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเรื่องความปราณีตด้านในแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของสไลด์นะครับแล้วก็ guide rod นะครับตามที่บอกว่าท่านเจ้าของท่านเองก็ได้แต่งเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเจาะรูตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ guide rod ยาวนะครับ แล้วก็ใช้สปริงเดิมนะครับ ก็การทำงานก็ไม่มีผิดพลาดเสียหายแต่ประการใดนะครับ ด้านในนั้นรอยเครื่องมือนั้นก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับลองสังเกตดูนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งบอกเป็นสเลดปัดเงานะครับก็สวยนะฮะปัดเงาในส่วนด้านนอกนะฮะผิวด้านในก็คงไว้เป็นสเลดด้านๆนะครับ และนี่ก็คือปุ่ม บล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ ก็เชื่อว่าปืนกระบอกนี้มีความปลอดภัยอย่างสูงนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ทั้งสวยนะฮะทั้งแม่นทั้งทนทานอย่างนี้นะครับ โอ้โห ท่านใดมีไว้ครอบครองนะฮะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะเท่ไปเลยนะครับ ทีนี้นะฮะ ผมเห็นปืนCZกระบอกนี้ใหม่ๆนะครับโอ้โหถึงกับว้าวุ่นเลยนะฮะเพราะว่าชอบในความเงางามของเขานะครับ ท่านใดที่ ถูกเสนอขายนะครับหรือว่า ถูกเสนอส่งต่อนะครับ สำหรับปืนในตระกูล CZ75B กระบอกนี้นะครับก็อย่าพลาดเลยนะครับถ้าพลาดแล้วก็ โอกาสอาจจะไม่มาถึงอีกแล้วนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะฮะหาพบหาเจอในบ้านเราก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับอยากเห็นผมทดสอบนะครับความแม่นยำนะครับระบบปฏิบัติการนะครับ สำหรับเจ้า cz75b กระบอกนี้นะครับ แล้วก็ 75B Omega กระบอกนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด1เพื่อให้ผมได้รับทราบด้วยนะครับว่ามีผู้ต้องการรับชมการทดสอบมากน้อยเพียงใดนะครับลืมบอกไปนะครับตอนนี้ มีเสื้อแล้วนะฮะมีเสื้อ full mag แล้วนะครับรุ่น2นะครับ สีน้ำเงินสีดำสีเทานะฮะตัวละ300เท่านั้นนะครับพร้อมส่งนะครับก็เป็นการขายให้กับเพื่อนๆ FC นะครับอยากให้มี เสื้อที่ระลึกนะฮะถึงกันนะฮะ เป็น FC full mag อย่าลืมใส่เสื้อ full mag นะครับ และหวังว่าทุกๆท่านคงจะชอบคลิปนี้นะครับและถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็คลิปหน้า มีอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืม ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ